เกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่ตามร่องเป็นต้น มาพัดนะฮะ ถือหนูเลย หนูพุกตัวบักใหญ่เลย โอ้ มาแล้วมาแล้วตัวแรกเลยได้นี่ โอ้ ของกินกะสิประมาณนี้แหละตำมะฮุ่งกะเสอย่างเดียวมีมีผักกับ มาพี่น้องมากินข้าวเทงน้ำเดียวบัดนี้ ไปง้อมป่ามาบ่ หน้าน่ะอาบแล้วบ่น้ำเนี่ย สภาพอาบน้ำโอ้แข็งกะขี้ตมอกลอกอยู่เยอะข้าวแห้งบ่เนี่ยนะ แซ่บอยู่บ่กินข้าวนะ กราบทักทายสบายดีและกาสวัสดีทุกๆท่านที่ติดตามและการับชมเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเพชร มื้อนี้คอยกาสิได้ไปหา เสือโมงนะโมงที่คอยแก้มาหลังจากที่มีหลายๆคอมเมนต์ตอบมาว่าคือแก้ไข อ่าประมาณว่าสายเอ็นมันยาวโพดคอยกาแก้ใหม่นะและกะลักคอยกะเอาน้อยลง สิประมาณนี้นะบัดนี้นะ อ่าเส้นโลดนี่จากลักเอาไปก็ประมาณยี่สิบเส้น นี่ก็มัดอยู่กลางพี่น้องเอ้ย คอยกะสิเอ็ดประมาณนี้นะบัดนี้นะนี่ มื้อนี้นี่สิมาค้ำได้น้อยหนึงพี่น้องเอ้ยเนื่องจากหากะเลิกเวนี่ก็ได้ ไป เดี๋ยวไปหาซื้อรอบค้ำ นี่ก็ค้ำเติบแล้วได้ตะเว้นก็ตกดินเถิงเติบเลย เนื่องจากตอนที่ค่อยมากะตะเว้นก็ยังมีตกแต่มาฮอดแล้วผัดตะเว้นตกแล้วนะไปเอาไปหาเซอร์เลยบัดนี้ แล้วก็ นี่ มีผู้บอกว่า ใส่กระป๋องกาแฟนะคอยกะจัดมานี่ กาแฟกระป๋องอัน กาแฟนะไป ได้ครบแล้วอุปกรณ์ก็ได้ เนื่องจากมาค้ำได้น้อยนึงก็เลยเอาไฟโคมมานำมานี่ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ถุงยางนะ ถุงยางนี้เวลาเรา เสือโมงแล้วสิได้มัดไปตามหญ้าหรือว่าตามกิ่งไม้อยู่นะข้างๆนะ เพราะว่าเคนเฮามีมัดนี่หามีเห็นได้ เพราะว่าลักมันก็น้อย ที่จริงนี่ยังมีมืดปะเลยได้ พอเห็นหุงอยู่แต่เวลาคอยเอากล้องนี่ถ่ายแล้ว มันมีจะเห็นหุงปะเลย ก็เลยนี่คอยเปิดไฟเปิดแฟลชนะ ก็ได้ไต่ไฟโคมเข้าไปแล้วได้พี่น้องเอ้ย เฮามาในพี่ปัดเบียเห็นหุงปะเลย จุดที่คอยสิเซอร์หนูกะ มียะปะเลยนะเพราะว่า เที่ยวก่อนนั้นเฮาเซอร์ไปเทื่อนึงแล้วรู้จักแล้วว่าหนูมันอยู่จุดเลยจุดเลย ก็เลยหาเซอร์ง่ายได้ เที่ยวก่อนมาตะเว้นแต่มื้อนี้นี่มาค้ำเลย โหโพนนี้นะจุดนี้นี่คือคอยเซอร์รอบก้อนนี่ คือรอบก้อนนี่นะมันอะนะทุกคน อ่าโมงคอยนะมันมีแยกมันตะลูดไปทางอื่นแต่รอบนี้แก้ไขโมงแล้วมันน่าจะมีสิทธิ์อยู่ตามเบิ่งนะ ทางมาเดี๋ยวสิเซอร์โมงหกนี่เลยหลักกะไม่ได้ง่ายได้บัดนี้ได้คือแก้ไขมาแล้วตัวนี้นะ โมงกะคือค่อยเอากระป๋องกาแฟนั้นเฮากลางเขิงผู้ดีกระป๋องกาแฟเลยนะอันนี้นะ กาแฟหรือว่ากาแฟแหละแต่ค่อยห้องกาแฟทุกคนนะ สูงประมาณวิดจากดินขึ้นมานิ้วนึง อันนี้ ตามคอมเมนต์ที่บอกมานะพอกลับมาแก้ไขแล้วก็มาลองเบิ้งอันนี้นะ ส่วนโมงกะคือเก้า นี่ เสาห้าหลัง หาเลาะเซอร์ก่อนมานี่เก้าพี่น้อง หลังที่สองกะเซอร์บอลหกหกเลย แล้วก็สูงวิดจากดิน นิ้วหนึ่ง ไปหาเซอร์อีกบัดนี้ แต่เลอนี่กะ มืดแห้งเติบละ หนูก็จะว่าเยอะอ้อแล้วก็ไปจัก เนื่องจากข้าเวะได้ตอนเว้นเว้นพัดอะ ก็เลยมาค้ำได้น้อยนึงปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วทุกคนนี่เสื้อโมงยังมีเมดผู้ดีว่า ลงตุยเกี้ยวไปเกี้ยวมาอยู่ตามร่องเป็นต้น มาพัดนะฮะ ถือหนูเลย หนูพุกตัวใหญ่เลย โอ้ มาแล้วมาแล้วตัวแรกเลยได้นี่ โอ้ เออ หมานสมีว่าทุกคน คนเสื้อหากระไปนะ ถือไว้ขนาดเลย นี่มันโคตรหมาน เลยได้นี่นะ หมานหมานหมาน มีแมนซ้ำทุกคนพอดีว่า คอยว่ามันหากระทือมีแมนนั่นนี่ตัวบักใหญ่เลย พอดีว่าหนูนี่นะถือ อ่าโมงเห โมงเหเที่ยวก้อนนะนะมันหากระทือ โอ้ หาโมงมีมดเที่ยวก้อนนั่น แต่ เริ่มอันนั้นแล้วได้ เริ่มแบบ จะมีแบบ จะมีกลิ่นน้อยนึงละ หนูนี่มัน ถือตำหลังนะ แต่ก็ยังกินได้อยู่ ถือว่าโชคดีของเฮานะ ที่แรกเว้า หนูหากระทือหามีแมน แฮวก็ยังเชื่อมีมดอยู่ กับดักกัน โมงดักหนูกะเซอร์ไป สิบปลายหลางนะเหลืออยู่ แปดหลางทุกคน คือ ย่างวนไปวนมามันมีเห็นบอลจะเซอร์นะแต่ก็ได้หนูมาตัวหนึ่งตัวบักใหญ่เลย โอ้ หาเลาะเซอร์ โมงกะได้หอดหนู โชคดีอยู่มื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวมื้อเช้าจังหาเซอร์ไว้ อีนะเพราะว่าแกนเฮาสิหาเซอร์กะ มันย่างวนไปวนมาบ่เห็นทางหนูนะ เสือสำนั้นละโมงก็ได้ เสือได้ออกก็บัดนี้ นี่ก็ คำเติมละ คำแห้งแล้วนะบ่แท้ก็ได้หนูก็น่าจะออกแล้วละว่าเสือนั้นก็ได้ โมงที่เสือมีหมดก็สิเหลืออยู่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิมายามแล้วก็เสื้อโมงตื้มไว้เพราะว่าเสื้อแสไว้เลยบัดนี้ เยอะเขานี่เห็นเพิ่นก็คึดเยอะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเอามาหุงเมื่อพร้อมก่อน มาฮอตเทิร์นก็เยอะข้าวแห้งจนเส้นพี่น้องเอ้ย จันดีก็จะหาอันกินสู้พอกินบ่นี่นะ บ่รู้
อืม
กินเองบ่หรือหาสู้พอกิน
ห้าซุปเปอร์กิ
หาสู้พอกินเพื่อเป็นคนหูก็ได้มื้อนี้นะ
หนู
รู้จักความบ่ลีเนาะ
อืม
รู้จักพอเยอะข้าวเจ้าน่ะกินแล้วบ่ลูก
ยัง
ย่างเจ้ากะ <laughs> กินน้ำเดียวกับอีพอนี่ล่ะ
สองคนห้าคนบุ
สองคนห้าคนโอ้หลายอลีโน
เป็นผัก
มาเทิร์นละกะ คือไปมื้อนี้กะได้ทั้งมะฮุ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็โฮซิเคอร์พี่เด้อนี่แหละโฮค่าหนู หนูกะสิได้ เฮ้ยแม่จันดีเพิ่นเฮ็ดกินเลยเพราะว่ามันเริ่มเยอะเน่าพี่น้องเอ้ย อันกินก็เริ่มคักขนาดพอแต่จันดีตักมาก็ได้ โอเคทุกคนมื้อนี้กะสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวถ้าลุ้นมื้ออื่นเช้าว่า มันสิถึหรือไม่ถึโมงที่ค่อยแก้ไขไปแต่ก็เสียดายแต่ บ่ได้เซอร์หมดนะเนื่องจาก ค้ำก่อนว่าแท้ก็ได้ อ่ะเดี๋ยวไปพบกันตอนเช้าเลย
สวัสดี
เออตื่นมาล้างหน้าแล้ววันนี้นะ
อืม
หากระตื่นนะ
อืม
และเออเพิ่งขี้หมูถึงเลยอันนี้เอ้ยหน้าบ่ช่วยอันนี้ พอพยายามแฮวหนูเพื่อมันมานเด้อน้อยเด้อ
อืม
เอ อ
ไป
บ่ไปเนาะก็ย่าลูกมันเป๊ะนะเมาะพอแต่ตื่นมากกะเดี๋ยวสิไปหายามแฮวก็บัดนี้ ตื่นสายได้น้อยนึงพี่น้องเอ้ยเนื่องจากเมื่อวานนี่กะหนขี้ดินทรายกะ มัน สุขภาพมีแข็งแรงได้ว่าแท้ก็ได้คัดกระโตว่าแท้ เอาหนหนักเด้ สิได้ไปหายามแฮวก่อนบัดนี้ ยามแล้วก็เซอร์ตื้มไว้พร้อม พอดีว่าวานนี้เซอร์มีเมดได้ โอ้อากาศตอนเช้าก็ยังเป็นเย็นๆได้จังน้อยเลยพี่น้องเอ้ย พอดีว่าขี่รถจักรเมื่อใด ทางกะยามนี้ก็ได้ส่ำนี้ละ ถือว่าดีนี่นะ ทางดีก็ได้ <laughs> ประมาณนี้ ทางยากจะสำเร็จเนาะ โง่ควายกะทรงนี้กะปล่อยได้พี่น้องเอ้ยแล้วเขาแล้วนาก็คือปล่อยตามธรรมชาติเลย มีแต่ไปจอบเอาแต่ละคนก็ได้ กับบางคนก็ไล่เมื่อเคาะเมื่อแรงยามค่ำๆตอนเช้ามากก็ปล่อย คือแถวบ้านนอกนี้มีมีแบบเลี้ยงตลอดนะ เลี้ยงเฉพาะยามฤดูเฮ็ดนาเท่านั้นนะที่เขาเลี้ยงนะบ่อนที่คอยมาเสิร์ฟโมงนี่ก็คือเป็นไฮหรือว่าโซนมันต้นของคอยเอง เพราะว่าเข็นสิไปเสิร์ฟบนอื่นก็ได้นะแต่อยู่นี่ก็หนูหลายพิลึกนะอย่าเฮอมันหมดแด่หนูก็ได้ เพราะว่ามันกินมันต้น กินหลายหลายเสียหายหลายเติบนะมันต้นก็มันต้นมีหลายไปเลยนะหญ้าอันนี้ก็ดีแท้ดีว้านะเป็นดอกสลานอยู่หญ้านี่นะคือสุมคอยเอิญหญ้าควายโอนเดี๋ยวสิเอาโมงไปเสิร์ฟพร้อมได้ เอาไปเสิร์ฟตื้มหาเลาะยามโมงพร้อมและกะเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟตื้มน้ำได้ปองกาแฟต้องเอาไป เพราะว่าแค่มีเอาไปค่อยกะกะระดับโมงมีได้ แล้วก็มีผู้คอมเมนต์บอกว่าเพื่อเอากระป๋องกาแฟนี้ไปเป็นโมงว่าแท้ก็ได้ด้านหนูมุงนี้ก็มีเมื่อคืนนี่มันควัดอยู่มุงนี้นะแต่มันมีทางอยู่ เดี๋ยวค่อยสิเอาโมงนี่เสิร์ฟอีกนะโอ้ยเหยียบดาดมันลุกพุยลงนี่เก่งขนาดนี้ค่อยเสิร์ฟมุงนี้นะแต่เมื่อวานนี้ค่อยไปเห็นเสิร์ฟมุงหูหกเลย แล้วก็มีมีอันมาอีกเสิร์ฟรอบนี้นะเลยมัดหญ้าเอาโมงกาค่อยได้เลาะหาเสื้อมดแล้วได้ เดี๋ยวสิได้ไปหายามเบิ่งก่อนบัดนี้ ยามเบิ่งว่ามันถึหรือมิถึเข็มมิถึกะคือเว้าละสิไม่ได้ฮื้อมื้อนี้นะสิได้เสื้อปะไว้เลยนะ หลังแรกก็อยู่นี่นะ ทางมันเก้งๆเลย มันมีหุ่งมันพร้อมได้อยู่นี่ แต่คอยเซอร์อยู่ทางพี่นี่คอยหมายไว้ ถุงยาง หลังแรกกะบิทึนะ ไปยามหลังต่อไป ว่าสิทึหรือมิทึ หลังที่สอง ก็ยังมีทึหลังที่สองก็ได้ อันนี้หลังที่สาม โมง อยู่มุงเลยได้ปะนี่ หลงมุงเสือโมงละเออผู้ หลังที่สามก็ยังมีทื่อได้ หลังนี้อยู่นี่นะ หืมหลังนี้ทื่อทุกคน นี่ หนู ตัวนี้หนูพุกนะแต่ลูกมันมีใหญ่ไปเลย หลังแรกแหกมานแต่ก็ยามมาหลายหลังอะนะ โมงก็ยังมีหลายหลังไปเลยได้เยอะหมดเลยเนื่องจาก คอยกะบริเซอร์หมด พอดีว่าค้ำและหลงทางไปทางเลิกกับบิฮูจักทางไป กลางคืนนี้เฮายังนี่มันจะหลงก็มานี่นะอยู่ตามป่ามันต้น กับป่ามันหกแด่ ยังประมาณสองสามหลังแหละ หลังนี้ก็ มีชื่อซ้ำนะ สมอยอยู่ คือว้าวแหละหลังนี้นะอันที่ถือหนูไปว่านนี่ได้ หนูพุกที่ค่อยเอาเมื่อคืนนี่นะ หลังนี้ก็มีลุ้นอีกแล้วทุกคนตีนถึงๆอยู่ ถือแล้วถือแล้ว หนูใหญ่กว่าเก่า ตัวที่สอง มันมันมัน ยังเป็นอยู่คู่โตเลยได้หนูแบบนี้นะ อ่าก็มีลุ้นได้ไปสองแต้มทุกคน แต่ก็มีฮู้จักว่ายังมีอีกหรือ หรือหมดแล้วนะโมงกันนะเพราะว่าหามีเห็น น่าจะยังอยู่ประมาณลางนึงเข็นยังก็ได้ สิได้ปลดเอาหนูอีตัวนี้ก่อน เดี๋ยวไปยามลางสุดท้ายทุกคน นี่นะแต่หาเบิ่งโมงก่อน จะอยู่โมงเลยเสื้อโมงกลางคืนพี่น้องเอ้ยอย่าหลงบ่อน อยู่นี่นะ กะบิทื่อได้หลังนี้นะ โมงกะได้หยาบหมดแล้วได้ได้หนูไปสองโต โตกะ มีใหญ่เปลือนะ ซ้ำเดียวกับเที่ยวก้อนนั่นเลย แต่เที่ยวนี้นี่เฮาไม่ได้หึง เฮาสิเสื้อปะไว้ เดี๋ยวมื้ออื่นมาหยามอีก โอ้มิลิเลย โย่โย่ รถก็ซ้ำเสียงเกณฑ์พี่น้องเอ้ย จักเสียงพิเรพยาคณะพาพัด โอเคพี่น้องคอยกาได้มาฮอนเทิร์นแล้วได้บัดนี้ คือ มาฮอนเทิร์นก็เดี๋ยวสิถามแม่จันดีก่อนว่ามีของกินหรือไม่มี เห็นว่าเซอร์มี่แล้วก็สิได้เก็บไว้หนูก็ได้ เพราะว่าเมื่อคืนนี้คือว่าเห็นเพิ่นโคหนูนะ แต่ตอนเพิ่นโคคอยกะเบทายให้เบิ่งซ้ำสรุปกะมีของกินอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้กะโคหนูตัวเมื่อคืนนี่นะ
แม่น
หนูพุกตัวใหญ่ตัวนี้นะ
ก่อน
ส่วนอันนี้กะเฮากะสิได้เก็บไว้ก่อนเพราะว่านี่กะฟ้าวลงไปหนดิน ไปหาหนขี้ดินทรายพี่น้อง หลังจากที่เลิกเวะเลิกงานมากะสิได้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยคือหนูกะมื้อเช้านี่ก็ยังบ่ได้โคไว้เลยได้เนื่องจากอ่ามีของกินแต่เมื่อคืนนี่อุ่นไว้แล้วก็กินเลยมื้อเช้าเนี่ย เนี่ยหนูกะ ทางแม่จันดีกะ
สบายดี กันเลย
เพิ่นจะตำมาหุงได้ กำลังเลาะมาหุงอยู่ หนูกะเข็นโตซ้ำนี้นะเข็นว่าเสื้อเฮาต้มน้ำโละเอานี่ ขนมัน อันนั้นเลยได้ มันเลิกไปเลยหนังมันนะ เลยจี้เอาซะ ตัวมันมีใหญ่นะ เดี๋ยวถ้าลุ้นเบิ่งมืออื่น หรือว่ามือหน้าทุกคนว่า มันสิถือหรือว่าตัวใหญ่นะคือคอย เสือโมงปะไว้เลย ไม่ได้หือนะ ตามแซ่บๆเด้อมาหุงนะ
แซ่บๆบ่
มีสูตรได้เขียนจะแซ่บได้ ถามบ่สูตรมานะ
สูตรเลย สูตรแนวเลย
เสื้อมาควิดหลายๆแล้วแซ่บโลดยามนี้นะ
ไปไว้มาซา
เพราะว่าโซงนี้มันหนาวเด้ ปะแตะแซ่บปะแล้ว ทางจันดีก็ไปลิ้นได้ไปลิ้นน้ำเมฆก็ยังมีมาก เขียนไปลิ้นนะใกล้ได้จันดีนะเขียนว่าเสื้อยูเฮิร์นนะเที่ยวทอเส้นขนมแล้วเพิ่นนะ เพราะว่าร้านค้ามันอยู่เคอเคอเหินนี่ โอ้เป้งใหญ่อะไรเป็นตะอิ่มไวอะไรมาหุงกันเลย
ตอนหนึ่งแม่นอิ่ม
มือ งามงาม โอ้ยว่ากี่หนู
มันกรอบนะ
อืม จีแล้วแล้วก็สิมาฟักก่อนพี่น้องเลย คือหนูนี่ก็เฮาก็สิได้ฟักโคนะ ฟักโคเซเบอร์พัก เพราะว่าโตมันมีง่ายไปเลยว่าจะปิ้งกินกับตำมะฮุ่งก็ได้
เจอกับพี่มี่ลูก
มาเสื้อหน่อย
ไปหาลงอาบน้ำกันลูกไปลงน้ำกันเด้อ
มาเสื้อนะ
เราจะตึกป่า
เส้นดีก็มาตึกป่า
ป่าแล้วไปเท่า
ได้บ่หน่อย ได้หลายบ่ จันดีเพิ่นมาแต่ตึกป่า นี่ บ้านคอยเอิญโหค่าอันนี้นะ ซื้อหกค่านำ แก้ข้าว อันนี้ โฮซิเคอร์หรือว่า ตะไคร้ แม่นบอกว่า <laughs> จักแม่นมีแม่นละอ่ะคุบพึกไปก้อนเยอะเข้าแห้งเลย ลองซ้อมมาซ้อมใหม่ก่อน โอ้น้ำดี แซ่บบ่ นั่นชิมน้ำ
อืม อีกแล้ว จานมาอีก
โอ้โห
จานเนาะ
อืม ชิมชุดตอนไปแล้ว
อืม
อืม คกใหญ่กว่าคนล่ะ นั่นเลยจากเธอปรุงแล้วนี่
แซ่บป่ะ สองเธอ
ตำมะฮุงแม่จันดีกะแล้วล่ะ เหลือแต่โคหนูยังมีซุกน้องเลย เสื้อพักหลายๆได้ เดี๋ยวถ้ามันซุกก่อนจังเอาน้ำมาเสิร์ฟอีก
ดื่มด้วย เอ๊ะแล้วตอนนึง ใส่โบ่งอันนี้เนาะ
ของกินกะสิประมาณนี้แหละตำมะฮุงกะเสอย่างเดียวมีมีผักกับ มาพี่น้องมากินข้าวเทงน้ำเดียววันนี้
อืม น้ำตัวนี้
เธอน้ำมองเลยหน่อย มาแต่งมปลานะอาบแล้วน้ำนะ
อืม
หืม
อาบไป
อาบเพื่อเป็นยังนะ เบิ้งลูกแข็งอ่ะป้าต้อง
เต็มทั้งหมด
ดมทั้งหมด
พวกเรา เอาบุญงานก่อนนะ ก็หักมาใส่ต้นป่า ครับบ้าง
ว่าจันดี ไปง้อมป่ามาบ่
อืม
หน้าน่ะอาบแล้วบ่น้ำเนี่ย
อืม
สภาพอาบน้ำโอ้แข็งกะ
อยากกินข้าวแห้ง
ขี้ตมอกลอกอยู่เยอะข้าวแห้งบนนี้นะ
อืม
แซ่บอยู่บ่กินข้าวนะ
อืม
กินกับเพื่อเลยโคหนูบ่
อืม
เออระวังกลางกระดูกมันเด้อ
ก็เดี๋ยวปลาลุงกินข้าว
มารุ่งมากินข้าว แก่ปือเก้า
แซ่บคือเก้า ฮะกินข้าวไปกินขนมไปน้ำอันนี้
เอ๊ะเล็กเนี่ย
เพชรแห้งโอ้โห ข้าวกับขนมบัดนี้ โอเคทุกคนหลังจากที่ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ เดี๋ยวบัดนี้ก็สิได้หาพักผ่อนก่อนพักผ่อนประมาณว่า ครึ่งชั่วโมงก็สิได้ไปหาหดดินต่ออีกโอเคซันคลิปนี้ก็สิได้ขอทายทุกท่านเบิ่งส่ำนี้ก่อนก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเพชรเข้ามาแล้วก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆต่อไป